ฮัลโหล
ฮัลโหลนุ้ง
สวัสดีค่ะ
นุง
สวัสดีจ้า
นุ้งนุ้งอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เออมา
อืมอืมว่าไงนุ้ง
นุ้งเล่ามา
พอดีวันนี้อยากจะขอความคิดเห็นพี่ๆดีเจทั้งสามคนแล้วก็อ่าชาวพุทโธเลียนนะคะว่า
ค่ะ
อ่าเกี่ยวกับการแปรงฟันตอนเช้าอะค่ะ
<laughs> ทำไมคะ
อุ้ย
ก็คือ <laughs> พอดีว่ามันมีวันที่แบบเรากินกาแฟที่ทำงานใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็คือก็คุยกับพี่ที่ทำงานว่าแบบเออรสกาแฟเนี่ยมันมันเปลี่ยน คือบางทีมันไม่ได้เป็นที่ร้านมันเป็นเพราะเราอะแปรงฟัน เพราะปกติอะถ้าเป็นแบบวันที่ไม่ได้ไปเจอใครหรือว่าวันที่ไม่ได้ออกจากบ้านนะคะก็คือนุ้งเองอะจะไม่แปรงฟัน
อืม
เพราะว่าไม่อยากให้รสชาติกับข้าว ไม่อยากให้รสชาติน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเสีย
อืม
ยิ่งไปแบบตามโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะกินข้าวเช้าโรงแรมมันจะมีน้ำส้มใช่ไหมคะก็คือจะไม่แปรงฟันเลย เพราะว่าน้ำส้มอ่ะมันจะขม
อืม
ทีเนี้ยพี่ที่ทำงานอ่ะเขาก็พูดแบบว่าเออมันไม่ถูกสุขอนามัยนะก็คือจริงๆอ่ะมันควรจะต้องแปรงเราก็เลยไปถามเพื่อนหลายๆกลุ่มก็เลยไปเจอว่าแบบเออมันมีทั้งคนที่แบบไม่แปรงฟันตอนเช้าเพราะกลัวรสชาติของอาหารนะคะเสียเหมือนเรา
อ๋อเหรอ
กับอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบเออมันต้องแปรงถ้าไม่แปรงก็คือแบบโสโครกนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่อะแปรงหรือว่าไม่แปรงฟันกันคะตอนเช้า
แปรงครับ
ไม่แปรงค่ะ
อ้าว
เอ่อ
แปรงไหมเช้าแปรงเนาะ
แปรง
เออหอมจะไม่แปรงแล้วกินมื้อเช้าก่อนแล้วหลังมื้อเช้าจึงแปรงเพราะว่ารสชาติอาหารเปลี่ยนเหมือนกัน
เหรอ
ใช่
ไม่หรออ๋ออันนี้ถามนะคุณนุ้งครับถามหอมด้วยที่ว่ารสชาติอาหารเปลี่ยนเนี่ยต่อให้เราบ้วนปากมันก็ไม่หายไปหรอหมายถึงว่าไอ้ความความยาสีฟันมันจะค้างอยู่เลยเหรอ
ใช่ค่ะคือมันจะยังอยู่เลย
ไม่อย่างเหมือนที่บอกไงว่าน้ำส้มมันก็จะเปลี่ยนรสชาติอะไรอย่างงี้ถูกไหม
รสเปลี่ยนรสชาติ
เหรอ
อาหารก็จะเปลี่ยนรสชาติแต่ว่าหอมจะมีสองอย่างคือ
อ๋อไม่ไม่ค่อยไม่
คือไหนๆก็ต้องแปรงอยู่แล้วอ่ะก็แปรงหลังอาหารเช้าไปเลยปากจะได้สะอาดตลอดวันอันนี้คือกรณีที่อยู่บ้านวันนั้นเป็นวันหยุดนะแต่ถ้าไปทำงานหรืออะไรเงี้ยก็แปรงก่อน
เฮ้ย
อยู่แล้ว
อ๋อเหรอแล้วมันไม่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 แบบมีรสขี้ฟันทั้งคืนอย่างเงี้ยเหรอเวลายังไม่แปรงฟัน
ก็ขี้ฟันเราเองอะ
คือคืออันนี้เปิดเว็บไซต์นะคะจะแปรงฟันเมื่อไหร่ดีคราวนี้จากเว็บไซต์เนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยควรแปรงหลังอาหารเช้า
อืม เฮ้ย เออเฮ้ยมีคนแปรงหลังอาหารเช้าเยอะมากเลยนี่กูช็อกอยู่เนี่ย
การแปรงฟันในตอนเช้าจึงควรแปรงหลังอาหารเช้าเพื่อกำจัดเศษอาหารในปากไม่ให้เชื้อจุลินทรีย์ใช้ในการสร้างคราบจุลินทรีย์ได้มากนักอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็บอกว่าให้แปรงหลังอาหารเช้า
มันเหมือนมันมีแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ในร่างกายเราด้วยว่ะแล้วแบบเรากินเข้าไปอ่ะเออไม่แล้วเราก็กินเข้าไปต่อไง
ไอ้ไอ้มีอะมันคงมีแหละแต่มัน มันแต่ว่ามันหมกมาทั้งคืนไม่รู้มันยังเป็นประโยชน์อยู่หรือเปล่าวะเด็
คือถ้าไม่ไหวตอนเช้าบางทีของลูกก็อาจจะแบบแค่แบบเอาบ้วนน้ำได้ไหมเหมือนแบบว่าแค่
แล้วลูกกอล์ฟแปรงก่อนหรือกินก่อน
กลัวๆเอาปกติลูกก็จะแปรงก่อนนะสิ
นี่ก็แปรงก่อนเพราะไม่งั้นมันมีรสขี้ฟันปนเนี่ยไม่แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นนะประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งนะกินข้าวก่อนแล้วค่อยแปรงว่ะนี่กลายเป็น
คือลูกก็เป็น
เออ
กูเป็นส่วนน้อยแล้วนะเนี่ย
นี่ไงแปรงหลังอาหารเช้าเยอะเลย
เออถ้าอย่างนี้ไปนอนโรงแรมต้องตื่นไปกิน breakfast ก่อนแล้วค่อยกลับมาแปรงถูกไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โหวันนี้เสียระบบกูหมดเลยเนี่ย
พออ่ะพอ พอพอแฟนเราแปรงฟันหลังอาหารเช้าเออรู้แล้วเพราะว่าเคยตีกันเราแปรงก่อนพอพอแปรงหลังว่ะ
แล้วเราก็บอกสกปรกทำไมไม่แปรงก่อนใช่ไหม
แต่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราไปโรงแรมอะเราแปรงก่อนเว้ย
เราก็จะ
เพราะต้องเดินออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกไป public คือยังไงก็ต้องแปรงฟันแต่
แล้วเสียรถไหมล่ะ
ก็ต้องยอมเสียเพราะมัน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 คือ
ยอมยอมใช่ไหม
public แต่ถ้าเกิดอยู่ในบ้านอะว่าวันนั้นวันหยุดอะจะทานอาหารเช้าก่อนแล้วค่อยแปรง ถ้าถ้าแบบไม่ต้องไปทำงานเช้าอะ
อ๋อ อ้าวถึงหมอฟันนะเรื่องนี้
แต่อย่างน้อยเขาบอกว่ามันควรจะต้องแบบแปรงหลังจากรับประทานอาหารแล้วด้วยนะประมาณสักแบบสามสิบถึงหกสิบนาทีนะ
นั่นแปลว่าถ้าแปรงก่อนก็ต้องแปรงหลังด้วย
เยอะไปแปรงทุกหลังทุกหลังอาหาร
เอางี้คุณนุ้งอาทิตย์หน้าทันตแพทย์มาโอเคไหม
<laughs> เรื่องนี้ถึงทันตแพทย์เหรอคุณนุ้ง
คุณนุ้งอันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆคุณนุ้งอาทิตย์หน้าทันตแพทย์โอเคไหมคะ
เออ
ได้ค่ะ
เออแล้วเนี่ย
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราต่อสายคุณนุ้งแล้วก็ทันตแพทย์เลยจบ
มันจะลามไปถึงเวลาเราไปพักผ่อนตามรีสอร์ทด้วยว่าเราควรปฏิบัติตัวไงกันแน่
คือเราแปรงก่อนเรารู้แล้วว่าเราแปรงก่อนเพราะว่า
เราแปรงก่อน
เราแปรงก่อนเพราะว่าสมมติเราอยู่กับผู้ชายเราแค่รู้สึกว่าอยากให้เขามี
ลมหายใจที่ดีเออเออ
ลมหายใจหอมสดชื่นตลอดเวลา
อ๋อแต่ถ้าอยู่กับผู้ชายคือกูแปรงทุกสี่แปดสองแปดสี่แปดลุกขึ้นมาแปรง
เออนั่นไง
สองชั่วโมงแปรงทีสองชั่วโมงแปรงทีอย่างเงี้ยเหรอ
แปรงเดี๋ยวแปรงเดี๋ยวอมเดี๋ยวกลัว
เรื่องนี้ต้องถึงหมอคุณนุ้งฟังไว้พุธหน้าในระหว่างนี้ในระหว่างนี้คุณนุ้งไปดูในพุทโธเลียนที่พิมพ์แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนแต่พุธหน้าจะมียืนยันหนึ่งเสียงทันตแพทย์
พลาดพลาดอีกแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนุ้งทำให้พี่นอนไม่หลับอีกแล้ววันนี้แล้วกลับไปเคลียร์กันเรื่องแปรงฟันอีกเนี่ย
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ